ไม่เอานันตา ไม่เอานันตา
ต่อไปนี้ประชาชนรัฐนันตาจะต้องมีความมั่งมีเท่าเทียมกัน ข้าพเจ้าจะขอพารัฐนันตาเข้าสู่ยุคใหม่
หมายความว่าอีกหกเดือน พวกเราจะถูกยึดทรัพย์ แล้วก็ถูกยิงเป้าเหมือนกับเจ้าลุงล่าฟ้าเหรอครับ
พ่อเดี๋ยวหาทางแก้ไว้แล้ว ลูกต้องแต่งงานกับผู้หญิงไทย
ปิ่นจำเจ้าแสนแก้วได้ไหมพ่อเนี่ยจะให้ลูกสองคนแต่งงานกัน
ลูกไม่แต่ง
ไอ้กาลองมันครอบครองจันแสงเมื่อไหร่เรื่องมันจะยิ่งวุ่นวายชิบหายกว่านี้อีกหลายเท่า
คุณคือเจ้าแสนแก้วใช่ไหมครับ
คุณรู้ได้ไงครับว่าผมคือแสนแก้ว
ท่านบอกว่าคุณใส่สูทสีขาวทั้งชุดแล้วก็บอกว่าคุณเหมือน
เหมือนอะไรครับ
เหมือนกระต่ายครับ
นี่คุณ
พี่อาศินมาพอดีเลย
พี่เพิ่งรู้ว่าน้องปิ่นมีพี่ชายด้วย
กระต่าย
กระต่ายอะไรเหรอคะ
คุณรักน้องปิ่นหรือเปล่าแค่ตอบว่ารักหรือไม่รักมันยากตรงไหน
เรื่องความรู้สึกในใจคนเนี่ย มันไม่ได้เรียบง่ายขนาดนั้นซะหน่อย
เฮ้ยคุณทำไมไม่เข้าไปเปลี่ยนเสื้อในห้องดีๆล่ะ
ถ้าผมรักใครเขาก็จะเป็นความสุขของผมผมก็จะเป็นความสุขของเขา
อยากจะทำอะไรที่ใจอยากทำก็ทำเลย
ลูกจะไปบอกน้องปิ่นว่าจะยกเลิกงานแต่ง
คิดว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะชื่นชมกับความรักของแกงั้นเหรอ แกจะกลายเป็นตัวตลกให้คนทั้งเมืองเขาหัวเราะเยาะ
ทุกท่านทราบไหมครับว่าการแต่งงานในครั้งนี้เนี่ย มีผลประโยชน์เป็นเบื้องหลังไม่ได้มาจากความรักที่แท้จริง
ปล่อยพี่ศศินกับเจ้าแสนแก้วไปเถอะ
ไม่เห็นมีใครเห็นใจปิ่นบ้างเลย
ผมจะไม่ใจดีนะ
เป็นผู้ชายก็เรื่องนึงและยังเป็นพี่ชายว่าที่เจ้าสาวแกอีกด้วย
พวกพี่ว่าปิ่นโง่มากใช่ไหม พวกพี่กำลังร่วมมือกันฆ่าปิ่นอย่างเลือดเย็น
ในฐานะพ่อคนหนึ่งฉันจะยอมให้แกเป็นแบบนั้นไม่ได้
ผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกัน